นั่นแน่ตั้งแต่ตั้งแต่ขับ ขับ คล่องมานี่แหละเซียนแล้วนั่งสบายเหลือเกินนะทาชิวเลยนะ ดูนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ เอฟ ซี นะครับผม หลายคนถามว่าเด็กออยเลอร์ไปไหนนะครับ เด็กออยเลอร์ได้ขับไมคโครแล้วนะฮะได้ขับอ่ารถบริษัทนะครับคันแยกนะฮะรถแยก อ่าดูฝีมือในการแยกนะครับดูการนั่งไง แรกๆจะนั่งตัวเกร็งเลยนะตอนขับแรกๆเนี่ยตอนนี้นั่งชิลเลย นั่นแหละ ดูขาไปก่อน นั่งชิลเลย แยกเพลินเลยเนี่ย ชั่วโมงร้อยเจ็ดสิบบาท <laughs> เดือนนี้เดือนนี้เขาฟันไปสามหมื่นนะ เอฟ ซี เอ่อ เพิ่งขับรถได้สองเดือนเดือนเดือนนี้เดือนที่สามนะ อ่า หลายคนถามว่าไอ้น้องเทพไปไหน เอฟ ซี ไปไหนนะครับเออไอ้เด็กออยเลอร์ไปไหนนี่เด็กออยเลอร์ขับคันนี้นะ ฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ สองร้อยห้า จี ซะด้วยนะฮะแต่ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วนะครับ เพราะว่ามัน วันก่อนที่เดินเดินโซ่หลุดนะ โซ่หลุดสองข้างเลยโอ้ยตาย มันเดินมันบิดตัวแล้วมันไม่ปะอ่ามันไม่หมุนแท็กอ่ะเพราะว่าโซ่มันก็ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วรถ รถเขาซื้อมาสี่ห้าปีแล้วไง แต่ถ้าเป็นรถชาวบ้านทั่วไปก็น่าจะไม่โซมขนาดนี้หรอกแต่นี่เป็นรถอ่า รถบริษัทไงก็เลยโซม ดูดูนั่งอ่ะดูนั่งอ่ะ ดูขาเหยียบกระจกเลย เฮ้ยมันอาจจะระบีมาเปล่าวะเนี่ย ทำไมแลแห้งยังวะ ไอ้ดีถ้าจะท่าทางจะบลูทูธเนี่ยดูแล้ว เอ๊ะ ตายแล้วมึงไอ้ แลจระบีแห้งยังวะ เดี๋ยวต้องสอบถามละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักเที่ยงก่อน เฮ้ขับรถครั้งแรกแล้วนี่จะขยันอาจจะระบีบลูทูธอะไรนักหนาวะเนี่ย จะทำเหมือนอาจารย์ไม่ได้แล้วนะอาจารย์ขับมานานบลูทูธได้ เออ ไอเด็กๆรุ่นใหม่ๆนี่ อย่าไปบลูทูธนะ เพราะว่าเรายังไม่เก่งเราเราจะบลูทูธไม่ได้นะ โดนเถ้าแก่ไล่ออก <laughs> ดูมันแยกใหญ่เลยดู โอ้ โอ้ยกระจกแตกแล้วอาจารย์กระจกแตกแล้วผม เซ็งเลย อืม โอ้ย สลักจะหลุดแล้ววะนะโอ้ไม่ใช่สลักยาว สลักมันยาวว่าสลักจะหลุด โอ้แยกใหญ่เลย แม่เดือนที่แล้วเนี่ยเดือนที่ผ่านมาเนี่ยถ้ารถไม่เสียเนี่ยรอไปสี่หมื่นเลย แต่รถเสียบ่อย โอ้แยกใหญ่เลยแยกใหญ่เลย <laughs>